ได้เวลาที่ต้องกลับแล้วเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วงเอา
โอ้จ้า ฝนตกแบบนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้หรอกนะ นี่เดนโบทำอะไรสักอย่างเข้าสิ
ฮะ ถึงจะบอกว่าให้ทำอะไรสักอย่างแต่แบบนี้เดนบอกผู้นี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะขอรับ
โอ้จ้านี่เจ้าถอดใจซะก่อนที่จะได้ลองทำอะไรดูอย่างนั้นเหรอโอ้จ้า
โอ้ยจะรู้อย่าพูดอะไรที่มันทำไม่ได้สิ
ดินฟ้าอากาศเป็นเรื่องที่เทพแห่งธรรมชาติเป็นผู้ตัดสินนะ
ฮะท่านฝนช่วยรีบๆหยุดจะได้ไหมขอรับหยุดเถอะฝนหยุดเถอะฝน stop stop ฝนฝน
ตอนเดนโบไล่ฝน
โอ้ miracle
สุดยอดไปเลยเดนโบ
ฮะคือคือนี่
โอ้แปรปรวนจริงเนาะ
ใช่แล้วขอรับเอาละท่านโอจารุระหว่างนี้เรากลับบ้านกันเถอะนะขอรับ
ตกขึ้นมาอีกแล้วล่ะ
โอจ้าเดนโบลองทำแบบเมื่อกี้อีกทีสิ
นั่นมันบังเอิญนั่นแหละขอรับ
เอาเถอะนะลองดูลองดู
ขอรับ หยุดเถอะฝนฝน stop ฝนฝนหยุดนะหยุดได้แล้ว
โอ้จ้า
สุดยอดเลยเดนโบ
Great เดนโบคุงเธอมีพลังห้ามฝนแบบเดียวกับตุ๊กตาไล่ฝนสินะเนี่ย
ไม่นะเรื่องแบบนั้น
ตกใจหมดเลยแล้วครับพอเดนโบท่องคาถาปุ๊บฝนก็หยุดปั๊บแล้วฟ้าก็แจ่มใสขึ้นมาเลย
เอ๊ะ
เดนโบจังมีความสามารถแบบนั้นด้วยเหรอจ๊ะเนี่ย
ท่านคาซึมะแบบนั้นก็พูดเกินไปหน่อยนะขอรับ
โอ้ยจริงสินะฝนตกติดต่อกันอยู่แบบนี้เลยซักผ้าขนาดใหญ่ไม่ได้สักทีเลยยังไงก็อยากจะซักผ้าม่านให้ได้นะจ๊ะเดนโบจังพรุ่งนี้ขอร้องหน่อยจะได้หรือเปล่าล่ะจ๊ะ
จะจะแจ่มใสหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้ากระผมทำได้ก็จะทำ หยุดเธอฝนฝนฝน stop ฝนฝนอ้า
ว้าวสุดยอดไปเลยเดนโบจัง
โอจ้าเดนโบเจ้ามีความสามารถแบบนั้นน่ะแล้วทำไมที่ผ่านมาถึงไม่บอกข้าพเจ้าล่ะฮะโอจ้า
โอ้ยจริงด้วยจ้ะเดนโบจัง
เพราะว่านี่มันต้องฟลุกแน่ๆเลยละขอรับ
ไม่หรอกเจ้าไม่ใช่เดนโบธรรมดาอีกต่อไปแล้วเป็นเดนโบไล่ฝน
นั่นสินะเดนโบไล่ฝนจังล่ะ
เดนโบไล่ฝนอย่างนั้นเหรอขอรับ
อ้าวคินจัง
ครับนี่ครับ
ฮะ
ฝนตกลงมาแล้วครับ
แย่เลยแฮะอ๋อจริงสิ เดนโบ
ขอรับ
ใช้คาถานั่นหยุดฝนทีสิ
โอ้จ้าเดนโบทำตามที่บอกสิ
เออคือว่าถ้างั้นหากกระผมทำได้จะลองดู หยุดเถอะฝนฝน stop หยุดหยุดนะฝนอ่ะ
ว้าวสุดยอดเลยเดนโบคุงทำได้เยี่ยมเดนโบ
ไม่หรอกขอรับเพราะมันบังเอิญนะขอรับ
ดีละคินจังโก้
อ๋อ แย่เลยฮะ ถ้าฝนตกทุกวันแบบนี้ก็ทำความรู้สึกอร่อยๆไม่ได้พอดี
นี่มัน
ฮะ
นี่มันเจ้าของร้านหนุ่มที่ขายบวบและปลาโอแห้งพันสลายท่านคำพุสึสวัสดีนะขอรับ
อ่าเดนโบคุง ได้ยินข่าวลือเรื่องที่เธอเป็นเดนโบผู้ไล่ฝนมาละช่วยทำให้ฝนนี้หยุดหน่อยจะได้หรือเปล่าล่ะ
ขอรับจะลองดูนะขอรับ หยุดเถอะฝนฝนฝน stop ฝนฝนหยุดเถอะ
อ่า ตอนนี้แหละตอนนี้แหละตอนนี้แหละแห่งสายแห่งซาครับรู้สึกของผม ขอบใจนะเดนโบคุงช่วยได้มากเลย
ไม่หรอกไม่หรอกอะไรกันน่ะมันบังเอิญนั่นแหละนะขอรับ
นี่นี่วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดทุกคนไปปิกนิกในป่ากันดีไหมล่ะจ๊ะ
ว้าวดีครับ
โอ้จ้าปิกนิกอย่างนั้นเหรอ
เหมือนกับการออกเดินเร็วไปเที่ยวเล่นพลางทานข้าวกล่องข้างนอกนะ
แม่จะทำข้าวกล่องสุดหรูเต็มความสามารถเลยนะจ้า
โอ้จ้าไอจังฝากทำพุดดิ้งด้วยละกันนะโอ้จ้า
ไว้ใจได้เลยจ้า
แต่จะไม่เป็นไรเหรอ ฝนตกหนักสักขนาดนี้พรุ่งนี้ฝนจะหยุดไหมนะ อืม
พรุ่งนี้ตลอดทั้งวันจะมีฝนตกหนักนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะยังไงซะพวกเราก็มีเดนโบจังอยู่ด้วยทั้งคนนี่นา
อ่านั่นก็จริงด้วยล่ะนะ
โอ้จ้าไอจังไม่ได้มีเดนโบแต่เป็นเดนโบไล่ฝนต่างหากล่ะ
อุ้ยจริงด้วยสิก็ตามนั้นนั่นแหละนะ
ไม่ขอรับนั่นมันแค่เรื่องฟลุกๆต่อเนื่องมาเรื่อยๆจริงๆนะขอรับ
เอ๊ะแต่ว่าตอนที่เล่นฟุตบอลตอนนั้นก็หยุดฝนด้วยคาถาได้เลยนี่นา
ใช่แล้วล่ะถ้ามีเดนโบไล่ฝนจังอยู่ด้วยแล้วก็หายห่วง
ไม่คือ
ถ้างั้นต้องรีบไปทำข้าวกล่องแล้วล่ะนะ
พ่อไปเตรียมกล้องกับฟิล์มแล้วกันนะ
ดีละโอจารุช่วยเตรียมตัวไปปิกนิกพรุ่งนี้แล้วรีบไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนเร็วๆกันเถอะ
ข้าพเจ้าไม่อยากอาบน้ำนะโอจ้า
ถ้าพูดแบบนั้นจะไม่พาไปปิกนิกพรุ่งนี้นะเร็วเข้าเร็ว
โอ้โห
จะไม่เป็นไรอย่างนั้นเหรอขอรับ กังวลกังวลจะนอนไม่หลับเลย ฝนตกหนักมากเลยขอรับท้ายที่สุดแล้วกระผมจะทำให้มันหยุดพรุ่งนี้ได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ หยุดเถอะฝนฝน stop ฝนฝนอ้า มามามาไม่หยุดตกว่าว่าแล้วเชียวว่าต้องปลุกมันตลอดอ่ะไม่สิไม่สินี่มันอาจจะมีอะไรผิดไปก็ได้นะดีละหยุดเถอะฝนฝนฝน stop ฝนฝนหยุดนะอ้า ทำไมกันล่ะขอรับทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างนั้นเหรออะ แล้วใส่ก็น้อยไปละมั้งเอาละ หยุดเถอะฝนฝน stop stop ฝนฝนหยุดอ้า เยอะๆๆตกหนักขึ้นไปอีกอ่ะถ้าอย่างนั้นคราวนี้ลองแผ่เสียงจากส่วนลึกของท้องออกมาให้ดังขึ้นถึงสวรรค์เลยแล้วกันหยุดเถอะฝนฝน stop stop ฝนหยุดอ้า จะต้องทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยทั้งๆที่ทุกคนตั้งตารอไปกินในวันพรุ่งนี้ถึงขนาดนั้นถ้าหากทำให้ฝนหยุดไม่ได้จะไปขอโทษยังไงกันดีล่ะ ทำยังไงดี หยุดเถอะฝนฝน stop ฝนฝนหยุดเถอะ แต่ดันเผลอหลับไปไม่ทันรู้ตัวซะเนี่ย ว่าแล้วเชียวไม่หยุดตกจริงๆ
อรุณสวัสดิ์เดนโบ
อรุณสวัสดิ์เดนโบจัง
สมกับเป็นเดนโบ
เก่งนี่เดนโบไล่ฝน
เป็นไปได้ยังไงกันนะ